เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของเจ้าแบ็คอาทิตย์ดาวสว่างนะครับหลังจากที่แฟนคลับกิเลนผยองของเราพอได้ทราบข่าวจากทางเว็บไซต์ของสยามสปอร์ตไปแล้วนะครับว่าแบ็คอาทิตย์ดาวสว่างกองหลังตัวเก่งของสโมสรกิเลนผยองของเรามีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดนะครับจากเกมที่เปิดบ้านเอาชนะ TOT มาได้3-0 ในเกมล่าสุดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ส่งผลให้เจ้าตัวต้องพักยาวถึง 6 เดือนด้วยกันนะครับซึ่งทางเมืองทองทีวีของเราและสโมสร SCG Muangthong United ของเรานะครับก็จะร่วมกันให้กำลังใจแบ็คอาทิตย์ดาวสว่างนะครับเจ้าตัวนั้นรับใช้สโมสรกิเลนผยองแล้วก็ทีมชาติไทยมาต่อกันหลายทัวร์นาเมนต์แล้ว ก็ถึงเวลาที่สภาพร่างกายอาจจะต้องมีการล้ามีอาการช้ำจากการปะทะกับผู้เล่นหมายเลข 7 ของทีมอินโดนีเซียเมื่อเกมรอบรองชนะเลิศของฟุตบอลซีเกมมาด้วยนะครับตรงบริเวณเข่าขวาและล่าสุดก็มาเข่าบิดอีกจากจังหวะที่พลิกตัวแล้วก็เจ็บมากจนต้องเข้าทำ MRI ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับซึ่งคุณหมอโต้งคุณหมอพรเทพม้ามณีแพทย์ประจำสโมสร SCG Muangthong United แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับก็ได้กล่าวว่าอาการของแบ็คอาทิตย์ดาวสว่างนั้นก็คล้ายกับเจ้าหนุ่ยสราวุธมาสุขเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็เจ้าทูชนานันท์ป้อมบุปผานะครับซึ่งราวๆสัปดาห์หน้านะครับจะนัดพี่แบ็คอาทิตย์ดาวสว่างของเรามาทำการผ่าตัดและหลังจากนั้นอาทิตย์2อาทิตย์ก็เข้าสู่การกายภาพบำบัดที่ศูนย์บัสแซมโรงพยาบาลกรุงเทพต่อเลยทันทีนะครับ
How about the back Atit, because he injured? You want to what you think about back for the our team?
I'm too much upset about this because Beck was very important for us. This boy making this 4 months, 5 months with me, unbelievable, good job. He pushed himself and he is coming to be one of the best defender players in Thailand. I'm really sorry about this boy and really will be difficult for us to replacement back, but I can say only one thing. I wish him all the best, fast recovery. He must go on this operation. I hope everything will be okay and we will try to making this year to be champion to give for this boy.
แน่นอนเขาผิดหวังครับแบ็คเป็นผู้เล่นสำคัญสำหรับทีมเรา4-5 เดือนที่ผ่านมาที่แบ็คเล่นกับทีมเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อแบ็ค เล่นได้ดีมากครับให้ทีมเราแล้วก็แน่นอนเขาผิดหวังแล้วก็เขาหวังว่าให้แบ็คเนี่ยครับต้องผ่าตัดแล้วก็ขอให้เขากลับมาฟื้นฟูกลับมาให้เร็วที่สุดแล้วเราจะคว้าแชมเปี้ยนในปีนี้เพื่อแบ็คครับ
สำหรับแบ็คเองเขาก็พยายามทุ่มเทแล้วก็พยายามเล่นเพื่อตัวเองมาโดยตลอดแล้วก็ในนามทีมชาติเขาก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาคือ stopper ต้นๆของเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยผมว่าน้องเขาเริ่มจะมีความมั่นใจแล้วแต่ มันโชคร้ายที่เขา มาบาดเจ็บซะก่อนผมว่า ตรงนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของน้องที่จะต้องดูแลตัวเองแล้วก็กลับมาให้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามฟิตคนอื่นยังกลับไม่ได้ผมก็เชื่อว่าแบ็คเขาจะกลับมาในเร็ววันนี้ครับผม
อาการบาดเจ็บของแบ็คอาทิตย์ดาวสว่างก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าอยู่ในความดูแลของแพทย์จากโรงพยาบาลกรุงเทพ และก็การทำกายภาพบำบัดของอาทิตย์ดาวสว่างอย่างสม่ำเสมอนะครับ และเจ้าตัวดูแลสภาพร่างกายของตัวเองอย่างดี ธิติพันธ์พ่วงจันทร์เคยใช้เวลาเพียงแค่ 6 เดือนนะครับ ชนะนันท์ป้อมบุปผา 5 เดือนกว่าๆเกือบ 6 เดือนก็กลับมาลงสนามได้แล้ว เพราะฉะนั้นพี่แบ็คอาทิตย์ต้องมีกำลังใจนะครับในการฝ่าฟันปัญหาการบาดเจ็บครั้งนี้ ถือว่าเป็นการชาร์จแบตให้กับตัวเองนะครับหลังจากที่กรำศึกมาอย่างหนักอายุยังน้อยครับ ยังมีเวลาที่จะพัฒนาฝีเท้าได้อีกเยอะเลยแหละครับ ยังไงแล้วเมืองทองทีวีของเราก็ให้กำลังใจอาทิตย์ดาวสว่างต่อสู้กับอาการบาดเจ็บนะครับแล้วเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะอัปเดตอาการบาดเจ็บของพี่แบ็คอาทิตย์ดาวสว่างให้ทราบกันเรื่อยๆหลังจากนี้ก็แล้วกันนะครับ สู้ๆนะครับแบ็คอาทิตย์